ครับเขาบอกว่าทรงกระบอกตันนะครับ มีพื้นที่ผิวข้างนะครับเขาบอกว่ามันตันนะครับ ตัน ตัวพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้าง เกิดจาก เส้นรอบวงเนี่ยครับ2 พาย r คูณด้วยความสูง h นึกภาพตอนที่เรา ผ่า แกนทิชชู่แล้วแผ่ออกมา แล้วมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม นั่นแหละครับที่เป็นพื้นที่ผิวข้างก็เลยเป็นที่มาของสูตร2 พาย r h 2 พาย r h ตอนนี้เท่ากับ 8,800 เห็นนะ เส้นผ่านศูนย์กลางของฐาน เป็น28เพราะฉะนั้นแสดงว่า r ก็เลยเป็น28หารด้วย2ได้14โจทย์ข้อนี้อยากได้ความสูงครับ h เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็อยากได้ปริมาตร v volume เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ งั้น เราเอา ค่าของพื้นที่ผิวข้างที่เขาให้ แล้วก็ รัศมีเอามาคำนวณย้อนกลับหา h ก่อน นะครับ จาก2 พาย rh คือพื้นที่ผิวข้าง จากพื้นที่ผิวข้าง เท่ากับ 8,800 ตรงนี้แทนที่ลงไปด้วยสูตรของมัน2 พาย rh เท่ากับ 8,800 โดยตัว r เท่ากับ 14 มาจาก28หารด้วย2นะครับ2คูณ22ส่วน7นะครับคูณด้วย r คือ14แล้วคูณด้วย h แล้วได้ 8,800 งั้นฝั่งนี้ตัด ได้2ตรงนี้คูณกัน2คูณ22ได้44คูณ2ได้88 88h เท่ากับ 8,800 แสดงว่า h ก็คือ 8,800 หารด้วย88 h จึงเท่ากับ100เซน สูงเมตรหนึ่งเป็นสูงเมตรหนึ่ง เขาให้หาปริมาตร จะหาปริมาตรก็ต้องรู้พื้นที่ฐานก่อน พื้นที่ฐานก่อน เนื่องจากอยากรู้ปริมาตรเลยต้องหาพื้นที่ฐานก่อนนะครับ พื้นที่ฐานคือ pi r กำลังสอง 22 ส่วน 7คูณด้วยรัศมี r 14 r กำลังสองก็14 2ตัวนะครับ อันนี้ก็เลยได้616ตารางเซน ดังนั้นตัวปริมาตรนะครับ ปริมาตร เอาพื้นที่ฐานมาคูณศูนย์ พื้นที่ฐาน ไปคูณกับความสูง พื้นที่ฐาน616คูณความสูงก็คือ100เซน ก็เลยเป็น61600ลูกบาศก์เซน เด็กๆงงตรงไหนเปล่า ไหนให้เหตุผลกับครูหน่อย โจทย์ไม่ได้ถามพื้นที่ฐานซะหน่อยโจทย์ถามปริมาตร ถามความสูงถามความสูงเราก็มาคำนวณความสูงแล้ว แล้วก็โจทย์ถามปริมาตร ไม่เห็นถามเรื่องพื้นที่ฐานเลยเราคำนวณพื้นที่ฐานทำไม เนี่ยตอนจบความสูง เราก็น่าจะไปคำนวณเรื่องปริมาตรเพราะปริมาตรเป็นอีกคำถามหนึ่ง แล้วเราไปคิดเรื่องพื้นที่ฐานมาทำไม คิดคิดคิด เชื่อมโยงหาเหตุผล ไม่งั้นถึงเวลาจริงๆเด็กๆก็จะวางแผน ไม่ถูก เด็กๆครับ นึกหลักพื้นฐานสิ ปริมาตรคือพื้นที่ฐานคูณสูงใช่ป่ะ สูงเด็กๆรู้แล้ว นะครับ เนี่ยเพิ่งได้มาเมื่อกี้ สูงรู้แล้วปริมาตรเกิดจากพื้นที่ฐานคูณสูง สูงรู้ ยังติดพื้นที่ฐานไงครับ สูงรู้เรียบร้อยแต่พื้นที่ฐานเนี่ยยังไม่รู้ครับ เราถึงต้องย้อนเราถึงต้องหาพื้นที่ฐานก่อนนะครับ จะหาปริมาตรต้องมีพื้นที่ฐาน ปริมาตรคือพื้นที่ฐานคูณสูง จึงต้องมีพื้นที่ฐานมาก่อนครับ เราถึงต้องไปหาพื้นที่ฐานแม้โจทย์จะไม่ได้ถามหรือเปล่า ยังงงอยู่ไหมครับ